ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นนะเพราะว่าพวกเราก็
ใช่
ถ่ายกันมาอย่างยาวนานเจอ
ใช่เกิดอุปสรรคมากมาย
อุปสรรคหลายอย่าง
ทั้งเป็นไข้ขาหักอะไรก็ตามนะครับ
หัก
ก็ทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้นะครับ เป็นวันแรกที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันทาง VTV เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับใครที่มา
ในโรงหนังเราด้วย
วันนี้ มาที่เมเจอร์สุขุมวิทเนี่ยก็จะได้ดูในโรงหนังนะครับเป็น
พร้อมกับพวกเราเลย
ตัดพิเศษ
ใช่
ใช่ครับสำหรับตอนหนึ่งใช่ครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาเนี่ยก็สามารถดูทาง VTV นะตอน 2 ทุ่มครับผม
วันนี้เจอแฟนๆด้วย เป็นไงบ้างได้เจอแฟนๆแบบ react แบบ trailer ก่อนเลยอันดับแรกเมื่อกี้กรี๊ดเสียงกรี๊ดนำมาเลยเนาะ
เป็นไงบ้างก็จริงๆ
ครับผม ก็
trailer นี่ก็ปล่อยไปแล้วเนาะก็การตอบรับก็ค่อนข้างดีครับแล้ววันนี้ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะแล้วก็มีป้ายไฟของทุกคนเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับมีคนไทยมีต่างชาติด้วย
ใช่คนจริงก็เยอะครับผมก็
อ๋อ
มีกำลังใจเนาะมีกำลังใจ
พูดดังๆพูดดัง
ใช่
ๆครับผม
ใช่ครับ
ใช่ก็พวกเราก็เดินขึ้นมาตั้งแต่ชั้น G เลยครับผมเราก็เจอแฟนคลับตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนมาจนชั้น 3นี่ครับใช่ครับชั้นโรงหนังเลยครับผม
ทุกชั้นเลย
กรี๊ดดังมาก
ดังมากครับนึกว่านกหวีดครับ <laughs> แต่ว่าขอบคุณมากครับแสดงว่ารักพวกเรา
<laughs>
ใช
มาก
ใช
ค่รับขอบคุณมากครับ
่
ขอบคุณมากครับ
สำหรับเสียงกรี๊ด ก็สำหรับซีรีส์ Addicted Heroin นะครับรักร้ายนายเสพติดเนี่ยก็เป็นรีเมคเนาะเพราะว่ามันมีเวอร์ชันจีนมาก่อนเมื่อ 8 ปีที่แล้ว แล้วก็คือค่อนข้างที่จะดังมากๆที่จีนนะฮะ แล้วก็
ดังตั้งแต่นิยายนะครับแล้วก็ ถูกหยิบไปทำเป็นซีรีส์
อือหือ
ใช่ แล้วก็มาเป็นเวอร์ชันของพวกเรา
ใช่ก็ที่จีนก็ประสบความสำเร็จมากตอนนี้ก็ มาเป็นเวอร์ชันไทยนักแสดงไทยบริบทไทยทุกอย่างไทยหมดเลยก็
อืม ใช่
มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ครับผม ใช่
ใช่ครับ
ครับผมก็希望中国粉丝们喜欢我们的剧泰版上映，希望大家多多支持。
แปลว่านิวแปลได้ครับ
นิวแปลได้เมื่อกี้
แปลว่าแม็กว่าไง
แปลว่าสวัสดีครับอะไรอ่ะ ให้แปลอะไร
ไม่เมื่อกี้จะพูดประมาณว่าก็อยากให้แฟนๆจีนทุกคน ชอบเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขไปกับมัน แล้วก็
อ๋อ
คอย support พวกเราทั้ง 4 คนตลอดตลอดไป
ใช่ก็พอเราได้มาเล่นเนี่ยเราก็ คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความคล้ายของจีนเนาะคือพอเราเล่นไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอเคทำไมคนจีน
ถึงชอบกันใช่
ถึงชอบกับเรื่องนี้เพราะว่าขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกหลงรักกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รักกับตัวละครเราด้วย
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ รักกันเองด้วยไหม
อุ๊ยยังไงอะ
คือก็
ยังไงเอ่
เคมีเราเป็นไงบ้าง
เคมีเราโอเคไหม
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยครับนี่คือครั้งแรก
ใช่
ก็แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น ถึงวัยแล้วจะต่างกันเนาะแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะเพราะว่าอย่างแม็กเนี่ยเด็กกว่ากัสใช่ไหมแต่แม็กมีความโตมีความผู้ใหญ่สูงแต่กัสเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเด็กสูงครับผมมันก็เลยมีความ balance กันเวลาทำงานครับ
ใช่มันค่อนข้าง balance ครับผม
พูดอย่างนี้นี่สาววายสมองไหลแล้วนะ
ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
ส่วนเติมเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
ใช่
อ่ะแล้วคู่เราล่ะคะ
ครับผมก็คู่ของเราสองคนจริงๆเราก็มีซีรีส์เรื่องแรกเนอะรักชอบเจ็บที่เราได้เล่นด้วยกันมีโอกาสเล่นเป็นเรื่องแรกแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองซึ่งก็จากการทำงานมาก็ได้รู้ใจกันมากขึ้นเวลาเล่นก็จะคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่มองตาก็รู้ใจแล้วฮะไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่ เรื่องที่สอง ไม่ต้องมองตาด้วยเรารู้ใจกันอยู่แล้ว
แค่สูดอากาศรอบๆตัวเรา ครับ
อ๋อใช่ก็ อย่างที่พูดไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากจบซีซั่นหนึ่งแล้ว
อืม
เราจะมีซีซั่นสองต่อให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน
ใช่
แล้วก็บทบาทมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะฮะจากตอนแรกพวกเราเป็นนักเรียนมัธยมกันหมดเลยของพี่กัดก็อาจจะขยับเป็นอะไร
ใช่ครับ
เป็นอะไร
<laughs> ก็ ภาคหนึ่งครับก็อาจจะเป็นความท้าทายสำหรับกัสหน่อยเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่ว่าซีซั่น2เนี่ยเข้าทางผมละ
<laughs> กลายเป็น
เข้าทางแล้วมันเริ่มนักแสดงเริ่มทุกคนเริ่มโตขึ้นสู่เริ่มเป็นวัยทำงานซึ่งก็ตรงกับผมนะครับส่วนของน้องๆ3คนก็จะเป็นโจทย์ยากของ3คนเลยเพราะว่าจะมีซีซั่น2แล้วก็จะมีตอนจบให้ทุกคนได้ดูด้วย
อ่า
ใช่อย่างของแม็กซ์ซีซั่นสองก็จะเป็นเปลี่ยนลุคละฮะก็จะเป็นทหารเลยไปเป็นนักบินเป็นทหารอากาศแบบนั้นเลยใช่
ครับผม อ่า
ใช่ก็ค่อนข้าง challenge พวกเราทั้ง3คนเนาะอย่างเจอก็เป็นตำรวจ ใช่ก็คือต้องหุ่นแบบพี่กัดอะไหนพี่กัดโชว์หุ่นหน่อย
โชว์ไป
อย่าเลย
เอ้ย
เฮ้ยแต่ไม่ได้อันนี้มันในสื่อ
ไม่
นมโต
เนาะ
บังไม่บังอยู่
อ๋อไม่บังเนี่ยเดินออกมาตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนิ
ครับผมก็
วต่อเลยครับนิว
ฮะ
ในซีซั่นสอง
ในซีซั่น 2
เออ
อ๋อซีซั่นสองนะครับก็ สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะอายุมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็ จะ เริ่มมุ่งหน้ากับความฝันตัวเองมากขึ้นครับก็ เขาเนี่ยอยากเป็นดาราเขาก็มุ่งหน้าแบบเต็มที่เลยครับแต่ว่าจะได้
ได้พอก่อนเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
ได้ครับ
เราหยุด
อ๋อ
ไป
แค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าทุกๆคนมีบทบาทที่แบบว่าโตขึ้นอะไรอย่างนี้ละกัน
ใช่
อ่า
รอดูรอดูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
ครับก็วันนี้นะครับผม
ครับ
Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดของพวกเราเนี่ย on air EP 1เป็นวันแรกเลยก็หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถดูได้ที่ VTV นะครับทุกๆวันอังคารตอน2ทุ่มครับผม
แล้วก็มีดูได้ทาง YouTube ด้วย ครับผม
ใช่แต่อย่าลืมไปปั่นแฮชแท็กใน X กันนะทุกคนเวลา1 ทุ่มตรง ก็รายละเอียดอะไรก็อยู่ใน X เรียบร้อยแล้วทุกคนไปดูได้เอาให้ขึ้นเทรนด์เลยอ่ะฝากอะไร
ฝากพวก ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไง
ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ซ้ายตั้งแต่ซ้ายไปขวาไหมคะ ซ้ายไปก่อนนะคะ มองกล้องซ้ายก่อนนะฝั่งซ้ายเลยนะคะพี่ ซ้ายเก็บเลยนะคะ ขยับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกลางนะคะ กลางค่ะกลางเลยค่ะ
ได้
ใครยังไม่ได้ยกมือได้นะคะ พี่ขอฟังให้นะคะ ได้จ้า มองตรงกลางค่ะ